ขอเชิญร่วมสร้างโรงเรียนปลูกรากแก้วแผ่นดิน อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ในอุปถัมภ์ของมูลนิธิส่งเสริมสามเณร wat praram9กาญจนาภิเษก รับเหรียญพระชันษา 100 ปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกเป็นที่ระลึก 100 ปีมีครั้งเดียว รวมทำบุญได้แล้ววันนี้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา สนับสนุนโดยบริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทฟิล์มมาสเตอร์จำกัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะวันนี้พลอยรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะรายการของเราค่ะก็จะมีแง่คิดดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของธรรมะนะคะและที่สำคัญค่ะเป็นเรื่องราวที่เข้าใจง่ายและทำให้คุณผู้ชมไปฝึกฝนได้ด้วยตัวเองค่ะ และสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะก็ยังอยู่ในช่วงพิเศษของทางรายการนั่นก็คือช่วงธรรมะรับตะวันนั่นเองค่ะแต่พระวิทยากรประจำรายการของเราจะเป็นใครนะคะต้องติดตามค่ะและจะมีข้อคิดดีๆยังไงเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงธรรมะรับตะวันกับพลอย สุภจรรยาสิริภูลนะคะวันนี้เราก็ได้เกียรติจากพระราชปฏิภาณมุนีนะคะหรือว่าท่านเจ้าคุณบุญนานะคะจากวัดประยุรวงศาวาสนะคะมาพูดคุยกับเรานะคะแล้วก็แขกรับเชิญพิเศษอีกท่านหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ ครูอ้อนนะคะก็คุณบุปผาสวัสดิ์รัชตาตานันนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนทอศรีหรือว่าครูอ้อนนั่นเองนะคะซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนที่เกี่ยวกับวิถีพุทธด้วยนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราคุยกับครูอ้อนสักนิดนึงนะคะก็อยากจะทราบว่าโรงเรียนวิถีพุทธเนี่ยจริงๆแล้วคือเป็นโรงเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็คือจริงๆแล้วมันก็เป็นโรงเรียนปกติธรรมดานี่แหละ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเป้าหมายในการทำการศึกษาของเราคือไม่ใช่เพื่อให้มีความรู้อย่างเดียวแต่เราต้องการพัฒนาให้เขาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
ค่ะ
นะคะเท่าที่เราจะสามารถทำได้เพราะฉะนั้นก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของพฤติกรรมจิตใจและก็ปัญญาหลักการของการทำการศึกษาที่โรงเรียนก็ใช้หลักของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นในเมื่อเราเอาหลักการของพระพุทธเจ้ามาเนี่ยนะคะแล้วก็มา
ค่ะ
ศึกษาทำความเข้าใจอย่างจริงจังนะคะก็จะลงสู่ การเรียนในห้องเรียนนะคะตลอดจน การสร้างวิถีชีวิตที่เอื้อต่อการพัฒนาในทุกๆด้านของชีวิต
ค่ะ ค่ะ แล้วจะแตกต่างจากโรงเรียนทั่วไปยังไงคะสำหรับโรงเรียนวิถีพุทธหรือว่าหลักสูตรของเรานี่มีการออกแบบเป็นพิเศษยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะก็คือของโรงเรียนทั่วๆไปก็จะเป็นเรียนวิชาการ
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็จะมีบทเรียนที่เป็นวิชาการในสาระต่างๆแต่ของเราจะมีบทเรียนชีวิตนะคะวิชาชีวิต
ค่ะ
นะคะซึ่งบทเรียนอันนี้เกิดขึ้นจากวิถีชีวิต นะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนมันจึงไม่ใช่ว่าเรียนอยู่เฉพาะในห้องเรียนหรือเรียนอยู่ในชั่วโมงเรียนเท่านั้นแต่มันเกิดขึ้นตลอดเวลาของชีวิตตั้งแต่เขาก้าว
ค่ะ
ย่างเข้ามาในโรงเรียนนะคะแล้วเราเองเราก็พยายามเราต้องทำงานร่วมกับผู้ปกครองเพราะเราถือว่าการเรียนรู้มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่โรงเรียนอย่างเดียว
ค่ะ
แต่มันเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งที่บ้านก็เกิดขึ้นด้วยกันด้วยเหมือนกันไม่ว่าจะไปคุณพ่อแม่จะพาไปที่ไหนก็ตามบนท้องถนนก็คือสามารถ เป็นการเรียนรู้ได้ตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นชั่วโมงของการเรียนเนี่ยมันไม่ใช่แค่5ชั่วโมงที่โรงเรียนแต่มันคือการเรียน
ค่ะ
ทุกที่สามารถเป็นที่เรียนรู้ได้ตลอด
ทุกที่สามารถเป็นที่เรียนรู้
ใช่ใช่
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราให้ concept อันนี้ให้ผู้ปกครองเข้าใจว่าหลักการพัฒนามนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรียนหนังสือ
ค่ะ
นะคะไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ที่โรงเรียนแต่มันเป็นการ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแล้วก็ในทุกๆด้านของชีวิตด้านพฤติกรรมด้านจิตใจแล้วก็ด้านปัญญา
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เน้นเฉพาะวิชาการอย่างเดียว ให้ไปจดจำท่องสอบแล้วก็เพื่อจะไปแข่งขันกับโรงเรียนอื่นไม่ใช่ลักษณะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
วันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการพบพระพุทธศาสนาเพราะว่าประชากรบนโลกใบนี้ก็มีมากมายหลายคนเขาก็บอกว่ากว่าจะได้เจอพระพุทธศาสนาเนี่ยโอ้บางทีเนี่ยเป็นเรื่องยากเราจะเห็นได้ว่ามีพระจากต่างชาติเนี่ยหลายท่านที่มาบวช
เช่นว่า
ที่เมืองไทยหรือว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่บอกอุ๊ยพอมาประเทศไทยปุ๊บเจอศาสนาพุทธ
อ่า อืม
อยากจะเปลี่ยนศาสนาทันทีหรือว่าเอ๊ะเขาบอกว่าเป็นการพบพระพุทธศาสนานะคะวันนี้เป็นหัวข้อที่เราจะมาคุยกันซึ่งเมื่อวานท่านเจ้าคุณได้พูดถึงเรื่องราวของการโชคดีที่เกิดมาเป็นมนุษย์
เจอ เจริญพร
แล้ววันนี้ก็ต่อเนื่องกันด้วยการพบพระพุทธศาสนานะคะ
เจริญพร อ่า
ค่ะ
คือเมื่อวานได้ปรารภถึงว่าการที่เราเกิดมาเนี่ยเห็นกันเดินไปไหนมาไหนได้นี่นะฮะ ไม่ใช่เป็นมนุษย์ทั้งหมดทุกคนหรอก
ค่ะ
และอาตมาก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่า เราเห็นเป็นมนุษย์หรือเห็นเป็นคนเนี่ย เวลาจะไปบวชนะท่านอาจารย์ พระพุทธเจ้าให้ถามว่ามนุษย์โสสิเป็นมนุษย์หรือเปล่า
เป็นมนุษย์หรือเปล่า
ก็แสดงว่าคนที่ถือเพศเป็นนาคเดินเข้ามานี่ท่านยังไม่มั่นใจว่าเป็นมนุษย์เลยสิ
ค่ะ
ถ้ามั่นใจว่าเป็นมนุษย์จะถามทำไม <coughs> ก็แสดงว่าความเป็นมนุษย์ในความหมายของท่านเนี่ยไม่ใช่อย่างที่เรารู้กัน แล้วก็วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องพระพุทธศาสนา พุทธศาสนานั่นก็คือว่าให้สิ่งที่ถูกต้องทุกอย่างเลยอยู่กับตัวเองอย่างถูกต้อง อยู่กับสังคมอย่างถูกต้อง และอยู่กับโลกอย่างถูกต้อง สังคมหมายถึงครอบครัวอยู่กับพ่ออยู่กับแม่อยู่กับลูกอยู่กับพี่กับน้าอยู่กับมิตรสหายอยู่กับนายอยู่กับลูกน้องนะ เราจะอยู่กับเขาอย่างถูกต้องที่สุด การอยู่อย่างถูกต้องนี่มันดียังไงอะ ถ้าเกิดว่าอยู่อย่างถูกต้องเราจะพูดเราจะทำอะไรมันก็ไม่บกพร่องไม่ผิดพลาด ไม่เป็นการเบียดเบียนไม่ก่อให้เกิดผลกระทบแก่กันและกัน และความถูกต้องตัวนี้เนี่ยมันจะนำพาเราไปสู่สิ่งที่สูงสุดซึ่งรอเราอยู่ เหมือนกับเราเดินทางถูกต้องเนี่ยเราก็ต้องถึงเป้าหมายปลายทาง แต่ถ้าเกิดเดินทางไม่ถูกต้องเสร็จแล้วมันจะถึงได้ไงมันก็ไม่ถึง นั้นความถูก
ขั้นแรกนี่ก็คือต้องการเซตจุดมุ่งหมายปลายทางของเราก่อน
จุดตัวนี้ตรงไหนความถูกต้องตัวนี้อาตมาอยากขมวดว่าก็คือธรรมะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่ได้มีเฉพาะพุทธศาสนาเราเท่านั้นหรอกศาสนาอื่นก็มีเหมือนกัน แต่เนื่องจากว่าเราเป็นชาวพุทธ เราก็คิดพูดในวงจำกัดเฉพาะเรื่องพระพุทธศาสนา เราไม่ได้พูดถึงว่าศาสนาอื่นเขาไม่มีสิ่งที่ถูกต้องเขาก็
ค่ะ
มีตามระดับของเขาเราเป็นชาวพุทธเราก็มีความถูกต้องตามระดับของเรา พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสว่าความถูกต้องนี้คือทางออกของชีวิตและทางออกของโลกตลอดถึงเป็นทางออกของทุกปัญหา ปัญหาต่างๆที่มันยังวุ่นวายก็เพราะว่ามันยังหาความถูกต้องไม่เจอ มันทำไมจึงไม่เจอล่ะเพราะคนส่วนใหญ่มักจะมาติดอยู่ที่ตัวเอง พอติดอยู่ที่ตัวเองก็เอาตัวเองถูกต้องอย่างเดียวนะฮะ แล้วความถูกต้องที่มันเป็นสากลที่จะก่อให้เกิดประโยชน์และความสุขทั้งแก่ตนและคนอื่นมันคืออะไรก็เลยไม่สนใจศึกษา ฉะนั้นการที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ยจงมีความภูมิใจว่า เราจะรู้วิธีการดำรงชีวิตอยู่ส่วนตัวโลกส่วนตัวควรทำอย่างไร โลกส่วนรวมควรทำอย่างไรและที่สำคัญก็คือว่าที่สูงกว่าส่วนตัวส่วนรวม
ค่ะ
ไปถึงโลกอันสูงสุดที่เรียกว่าโลกุตระทำยังไงก็ยังรู้อีกด้วย นี่ศาสนาพุทธสอนไม่หมดเลยเจนบอล
ค่ะ ครูอ้อนคิดยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องราวของการที่เราคนไทยเนี่ยโชคดีมากที่เกิดมาปุ๊บเนี่ยก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาเลยคุณพ่อคุณแม่สอนเรามาตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็เป็นศาสนาประจำชาติของเราด้วย
ค่ะ ครูอ้อนเพิ่งมาเห็นคุณค่าตอนที่มาทำโรงเรียน วิถีพุทธนะคะได้มาศึกษาพุทธศาสนาเพราะก่อนหน้านั้นก็คือเรียนอยู่ในโรงเรียนคริสต์ตลอด นะคะเติบโตในโรงเรียนคริสต์เพราะฉะนั้นรู้หลักของพุทธตามตัวหนังสือแต่ไม่ได้เข้าใจและไม่เคยเอานำมาใช้ในชีวิต
ค่ะ
นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นบุญมากที่ตัวเองได้มาทำการศึกษาพุทธปัญญาคือไม่ใช่เป็นเกิดเป็นคนไทยในประเทศไทยเกิดเป็นคนในประเทศไทยนะคะแล้วก็เกิด ได้พบพระพุทธศาสนาแถมยังได้ทำโรงเรียนพุทธปัญญาอีกอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดๆสำหรับตัวชีวิตของตัวเองนะคะว่า เราก็ได้พัฒนาตัวเราเอง นะคะแล้วเราก็ได้พัฒนา ชุมชนนะคะอันนี้ ให้เขามีความเข้าใจที่ถูกต้อง นะคะว่า ความถูกต้องหรือความดีงามอันนี้มันคืออะไรเพราะอย่างในโรงเรียนเองเนี่ยอย่างหลักในการบริหารเราก็ใช้หลักธรรมาธิปไตยก็คือเราไม่ได้เอาความถูกต้องของครูอ้อนหรือความพอใจ ของครูอ้อนเป็นหลักเราเอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดนะคะคือหลักเพราะฉะนั้นไม่ว่าครูอ้อนจะอยู่หรือไม่อยู่
ค่ะ
หรือ ครูอ้อนจะอยู่ตรงนั้นหรือไม่อยู่คุณครูก็สามารถตัดสินได้ว่าสิ่งที่คุณทำนั้นเนี่ยคุณทำไปเพื่อประโยชน์ของตัวคุณเองหรือคุณทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม นะคะถ้าทำเพื่อประโยชน์ตัวเองมันก็ไม่ใช่แล้วล่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องเป็นการทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม นะคะเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีหลักในการดำเนินชีวิต ที่ชัดเจนนะคะโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมาอาศัยใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนตัดสินให้นะคะเพราะฉะนั้น การที่มี พระพุทธศาสนานำทางชีวิตหรือมีธรรมะ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วมันจะกล่อมเกลา จิตใจของคนนะคะให้งอกงามขึ้นให้ดีงามขึ้น นะคะแล้วก็ มันเป็นอะไรที่สังคมจะพาไปให้สู่ความสงบสุขมากขึ้นคือทุกวันนี้เนี่ยเราจะเพ่งโทษคนอื่นแต่เมื่อเราศึกษาพุทธศาสนาแล้วเราจะกลับเข้ามาดูตัวเองว่าเรามีส่วนไหนที่เราควรจะต้องแก้ไขบ้าง
ค่ะ ค่ะ
มีส่วนไหนที่ดีอยู่แล้วที่ควรจะรักษาไว้ส่วนไหนที่ยังไม่เกิดขึ้นสิ่งดีงามที่ยังไม่เกิดขึ้นเราควรจะต้องสร้างให้มันเกิดขึ้นในจิตใจของเราใช่ไหมคะหรือความไม่ดีต่างๆ ที่ เราควรจะป้องกันเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าสิ่งนั้นมันอาจจะไม่เกิดขึ้นมันอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้เราก็ต้องมีวิธีการที่จะป้องกันเราเที่ยวไปว่าคนนู้นคนนี้ว่าเขาโลภเขาเห็นแก่ตัววันหนึ่งมันอาจจะเป็นกับเราก็ได้
<laughs>
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เรากลับมาฝึกตัวเราเองฝึกและฝืนตัวเราเองในสิ่งที่มัน
ค่ะ
ตามแนวทางของที่พระพุทธเจ้าบอกไว้อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนั้น
ชอบประโยคครูอ้อนมากเลยค่ะบอกว่าแหมวันหนึ่ง วันนี้เนี่ยเราอาจจะว่าคนอื่นเห็นแก่ตัวโลภมากโอ๊ยเลวชั่วแต่ไม่แน่ว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันเราอาจจะพลาดแล้วก็ทำแบบนั้นได้นะเจ้าค่ะท่าน
ใช่
เจริญพร
เจ้าคุณ
คือหลักของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ไม่ให้ทิ้งตัวเอง
ค่ะ
เวลาเราจะไปวิพากษ์วิจารณ์จะไปแก้ปัญหาอะไรเนี่ย สำคัญว่าเราเนี่ยคิดแก้ปัญหานอกตัวหมดแต่ตัวเองกลับเป็นปัญหา
ค่ะ
มันต้องแก้ปัญหาของตัวให้ได้ก่อน ฉะนั้นก่อนที่พระเจ้านี่จะส่งบรรดาพระสาวกเนี่ย ไปประกาศพระศาสนา พระองค์ทรงมีพุทธวจนะประโยคหนึ่งน่าฟังมากก็คือว่าบัดนี้ พวกเธอพ้นแล้ว จากบ่วงที่เป็นทิพย์ จากบ่วงที่เป็นของมนุษย์ พ้นแล้วจากบ่วง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ่วงสำคัญที่สุดก็คือว่าบ่วงคืออัตตา
ค่ะ
ความรู้ความไม่รู้จักตัวหรือความรู้ตัวแต่ว่ายังเห็นแก่ตัวอยู่ บ่วงตัวนี้พระพุทธเจ้าถือว่าพระสาวกชุดนี้เนี่ย ตัดบ่วงได้แล้วข้ามบ่วงได้แล้วพ้นแล้วนะฮะพระองค์ก็บอกว่าขอให้พวกเธอในจงจาริกไปเพื่อประโยชน์และความสุข แก่ชนหมู่มาก แล้วก็ เทวดาและมนุษย์ด้วยนะพวกนี้นะเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พหุชนะหิตายะเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ชนหมู่มากขอให้เธอในจงแสดงธรรม อันไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางและก็ที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิงเพื่อเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เขาจะได้ประโยชน์อันเกิดจากการชี้แจงแสดงธรรมนั้น นี่นะฮะ ถ้าเราจะว่าตรงนี้แล้วคือพุทธศาสนานี่ไม่ได้เป็นคำสอนที่ขัดในเรื่องประโยชน์
ค่ะ
อาตมายืนยันใครต่อใครมามากว่าบางคนบอกว่าถ้าหากว่าเอาพุทธ เอามาเป็นตัวตั้งรับรอง ฉันไม่ได้เที่ยวแน่ฉันไม่ได้ร้องเพลงแน่ ฉันไม่ได้มีความสุขสนุกสนานแน่ คนคิดอย่างนี้เป็นส่วนใหญ่เลยอยากจะรวยก็รวยไม่ได้อยากจะร้องเพลงก็ร้องเพลงไม่ได้จะสนุกก็สนุกไม่ได้อะไรไม่ได้ พุทธศาสนานั้นนะคุณรวยได้แต่คุณรวยเนี่ยอย่าเป็นการเบียดเบียนคนอื่นเขาสิอย่าเป็นการเบียดเบียนตัวเองสิ จะไม่เบียดเบียนคนอื่นก็ตามแต่ว่าเป็นการเบียดเบียนตัวเอง ขยันทำงานหามรุ่งหามค่ำน่าจะมีอายุสักประมาณ75ปีตามเกณฑ์แค่ประมาณ40ปีก็กลับบ้านเก่าเพราะมันหนักเกินไป
ค่ะ
มันเป็นลักษณะอัตตกิลมัฏฐานุโยคเนี่ย เป็นการทำลายตัวเองแบบไม่รู้ตัว แล้วในขณะที่ทำไปนั้นมันเรียกว่ามันเกินลิมิตในที่สุดในจิตมันก็ร้อนร้อน เกิดภาวะร้อนทั้งทางกายและทางจิตใจชีวิตจะอยู่ได้นานยังไงมันก็อยู่ไม่ได้เขาไม่รู้ตัว จนกระทั่งนาทีสุดท้ายหายใจขมบขมบแล้วได้ฟังโอ้โหถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็ผมทิ้งมันไปต้องนานแล้วผมเอาชีวิตไว้ก่อน
ส่วนใหญ่คนเราจะพูดว่ารู้อย่างงี้
อ่า อืม อ่า
มันเป็นประโยคที่เหมือนแบบว่าคนในช่วงสุดท้ายของชีวิตหรือว่าเหมือนแบบทำอะไรพลาดไปแล้วก็มักจะพูดนะว่า
อ่า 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 เจริญพร
รู้อย่างงี้น่าจะทำแบบนี้รู้อย่างงี้น่าจะทำยังไงใช่ไหม
สายไปเสียแล้ว
อาตมาจึงพยายามให้คำจำกัดความกับญาติโยมเลยว่าโยม
คะอาจารย์
พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเครื่องมือในการพัฒนาชีวิตเรานะ
ค่ะ
พัฒนากายพัฒนาวาจาพัฒนาจิตใจ เขาก็ถามว่าพัฒนายังไง นะว่าพัฒนายังไง อาตมาก็ยกตัวอย่างว่าเอาตัวอย่างอย่างนี้กันแล้วกันว่าธรรมดาคนเราเกิดมานี่ต้องนอนใช่ไหม พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนไม่ให้คนนอนเลยแต่ว่าให้นอน
ค่ะ
เท่าที่จำเป็นจะนอน
พอดี
พอดีพอดีอย่าให้มันเกิน อะไรที่มันเกินพอดีเกินความจำเป็นไอ้นั้นมันจะเสียนะโยมนะนอนน้อยเกินไปก็เสียนอนมากเกินไปก็เสียไม่ได้ไม่ให้นอนนะและให้นอนอย่างมีสติเพราะอะไรมันจะได้พักทั้งทางกายและพักทั้งทางจิตใจ ถ้าเราเจริญสติไปด้วยใจมันพักด้วย
ค่ะ
แต่ไม่เจริญสติหลับเพราะเมาบ้าง หลับเพราะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ใจมันไม่พักนะ บางคนขนาดเหนื่อยแทบตายเมาแทบตายเนี่ยนอนไปยังฝันเลย ฝันเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่างๆแสดงว่าใจมันไม่พัก
เจ้าค่ะ
บอกว่าถ้าหากว่าเราต้องการให้ ชีวิตของเราเนี่ยได้รับประโยชน์แล้วคุณโยมศึกษาพุทธศาสนาเพราะพุทธศาสนาเป็นเครื่องมือในการพัฒนากาย พัฒนาวาจาแล้วก็พัฒนาจิตใจยังไม่พอ พุทธศาสนานี่นะพัฒนาสังคม ทำอย่างไรคนจึงจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมีสันติ เนี่ยพุทธศาสนาสอนหมดเลยเป็นสิ่งดีๆทั้งนั้น แล้วไม่ใช่เนี่ยเพื่อการอยู่ร่วมกันเนี่ยอย่างมีสันติเท่านั้นแต่ว่าเป็นการอยู่ร่วมกันแบบสร้างสรรค์ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถึงขนาดเนี่ย ปลุกสอน ส่งเสริมให้คนมีนิสัย ว่าชีวิตมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่แท้จริงเนี่ยเป็นเพื่อนชีวิตเรา เป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายกับเราทั้งหมด ไม่แยกแยะเป็นเราเป็นเขาอะไรทำนองนั้นเพราะอะไรฮะ เมตตาความปรารถนาดีไม่ควรจะมีพรมแดนพระพุทธเจ้าตรัสเป็นลักษณะอัปปมัญญานะ ให้มากครอบคลุมทั่วถึงได้ขนาดไหนยิ่งดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเรานั้นจะไม่อยากเพ่งโทษอะไรใครคนไหนเลยทำให้จิตของเราเกิดความชิงชังเร่าร้อน มันก็ส่งผลมาถึงจิตเราอีกมันทำให้จิตของเรามีความชุ่มเย็นมีความแจ่มใสกว้างขวาง นี่เป็นการพัฒนาการอยู่ร่วมกัน แล้วนอกจากนั้นเนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยนะฮะ ยังเป็นเครื่องมือในการพัฒนาชีวิตของคนทุกขั้นทุกตอนเลย
ค่ะ
เด็กก็เอาหลักพุทธศาสนาไปใช้ได้ท่านอาจารย์รู้ดีเพราะว่าท่านอยู่กับโรงเรียนใช่ไหม หนุ่มสาวก็หลักพุทธศาสนาไปใช้ได้พัฒนาได้เลย คนเฒ่าคนแก่ก็ใช้ได้เรียกว่าทุกเพศทุกวัยทุกขั้นตอนแห่งชีวิต เอาหลักพุทธศาสนาไปพัฒนาได้หมดเลย
ค่ะ
อาตมาจึงนึกว่าเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วน่าเสียดายที่เราเองยังมองไม่เห็นอยากจะให้มองเห็นกันมากๆพุทธศาสนานี้คืออะไร หลักการวิธีการและปฏิบัติการพัฒนาตัวเองอย่างดีที่สุดเตรียม
ค่ะ มาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วต้องถามครูอ้อนนะคะว่าเอ๊ะเราจะมีวิธีสอน เด็กๆยังไงนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของวิถีพุทธนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ครูอ้อนก็บอกว่าเริ่มต้นมาจากอนุบาลเราจะหรือว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่บอกว่าเอ๊ะเราจะเริ่มยังไงสอนลูกๆของเราเด็กๆหรือว่าอายุรุ่นเดียวราวเดียวกับสามเณรที่อยู่ในโครงการอย่างนี้เพราะว่าเด็กๆเนี่ยโอ้โหยังอยู่ในวัยซนเลยเขาจะเข้าใจไหมจะมีหลักการในการอธิบายเขายังไง
คือ พุทธศาสนาจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากเลยเด็กอนุบาลก็เข้าใจได้
ค่ะ
นะคะแต่เพียงแต่ว่าเราไปคิดว่ามันเป็นเรื่องยากต้องเป็นเรื่องสำหรับคนผู้ใหญ่ที่เข้าวัด
<chuckles>
จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องง่ายๆมันเป็นเรื่องของวิถีชีวิต นะคะซึ่งถ้าทุกคนนะคะศึกษาพุทธศาสนาและลองทดลองใช้จริงๆนำลงสู่ชีวิตจริงๆ ไม่ต้องเชื่อครูอ้อนไม่ต้องเชื่อของพระพุทธเจ้าให้เอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดตรงนั้นเนี่ยมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะว่ามันดีจริงหรือเปล่าเรื่องง่ายๆเลยว่าการที่กลับมาอยู่กับลมหายใจมันมีความสุขและสงบและเยือกเย็นอย่างไร ง่ายๆนะคะหรือว่าการที่เรา การให้ดีกว่าการรับ
ค่ะ
นะคะเรารู้สึกเป็นสุขใจมากกว่าหรือเปล่า
อืม
มากกว่าที่จะรับหรือเปล่าอันนี้มันเป็นความสุขที่แบบนึกถึงทีไรก็ อิ่มอกอิ่มใจใช่ไหมคะเราได้ไปช่วยเหลือหรือได้ทำบุญ อะไรที่ง่ายๆเนี่ยหรือให้อภัยใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นความสุขที่ประมาณค่ามิได้อะใช่ไหมคะอันนี้ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนการให้ทานทานที่เป็นวัตถุทานที่เป็นนามธรรมเนี่ยนะคะแล้ว คุณได้ทดลองทำจริงๆแล้วคุณรู้สึกยังไงคุณกลับมาดูที่จิตใจของตัวคุณเอง อย่างสม่ำเสมอดูอย่างสม่ำเสมอคุณก็จะ เข้าใจแหละว่าพุทธศาสนามีคุณค่ากับชีวิตของคุณอย่างไร
เป็นพ
ค่ะ มาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะท่านเจ้าคุณคะอยากจะให้ท่านเจ้าคุณช่วยกล่าวสรุปเจ้าค่ะ
ครับ อาตมาขอเชิญชวน ท่านผู้ชมทางบ้านว่าติดตาม ชมรายการธรรมะรับตะวัน ธรรมะ สาธกในภาคกลางวันแล้วก็ธรรมะข้างหมอน สามรายการนี้จะหยิบเอาธรรมะมาสนทนากันเป็นธรรมะที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของท่าน ท่านติดตามไปเรื่อยๆแล้วก็จะเกิดความรู้สึกว่าธรรมะนี้ยกระดับจากขั้นศีลธรรมไปสู่ขั้นปฏิบัติ เพื่อเป็นการเลิกลดละ สิ่งที่รบกวนจิตใจเราเรียกกันว่ากิเลสนิวรณ์ทั้งหลายไปเรื่อยๆอาตมาหวังว่าเรื่องต่างๆที่เสนอญาติโยมไปนั้นจะเป็นประโยชน์ทั้งนี้เพราะอาศัย โครงการสามเณรรากแก้วศาสนทายาทของ wat praram9 ซึ่งวันนี้พระเดชพระคุณท่านเดินทางไปจังหวัดเชียงรายคือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวี คาดว่าพรุ่งนี้ท่านคงเดินทางกลับอาตมาขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับประโยชน์และความสุขโดยทั่วถึงกันเจริญพร
ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ พระราชปฏิภาณมุนีท่านเจ้าคุณบุญมานะคะวัดประยุรวงศาวาสเจ้าค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครูอ้อนด้วยนะคะที่มาพูดคุยสนทนาธรรมะในวันนี้นะคะก็เราก็ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับแนวคิดของโรงเรียนวิถีพุทธไปนะคะค่ะและที่สำคัญสามเณรฮงนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของครูอ้อนเช่นเดียวกันมีอะไรจะพูดถึงสามเณรฮงไหมคะ
ก็ชื่นใจนะคะแล้วก็ต้องอนุโมทนาที่มาบวชตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์นะคะก็ได้เข้าใจได้บทฝึกที่เข้มข้นของชีวิตเพราะอยู่บ้านนี่มันสบายเกินไป
ค่ะ ค่ะ
นะคะไม่ใช่ของจริงชีวิตจริงเนี่ยมันต้องเจออะไรที่ประสบปัญหาอะไรต่างๆแล้วก็ แก้ปัญหาด้วยตัวของเขาเองนะคะซึ่งเชื่อว่า หลักสูตรสามเณรรากแก้วตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆไม่ใช่กับเฉพาะเณรหงกับเด็กผู้ชายไทยทั้งหลาย
และตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับช่วงธรรมะรับตะวันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันใหม่สำหรับวันนี้พลอย สุภจรรยาศิริภูลต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทฟิล์มมาสเตอร์จำกัด
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 2-3 หน้าสมมติหัวข้ออย่างวันนี้ค่ะไออ่านแล้วก็บอกว่าโกรธแล้วได้อะไรก็จะมีแคปชั่นที่แบบว่าเด่นๆออกมาอ่านแค่แบบ สี่บรรทัดเล็กๆนะคะว่าถ้าคนเราขับเคลื่อนชีวิตด้วยความโกรธเราจะไม่ได้ยินคำเตือนจากคนดีจะพบแต่คนประจบสอพอเอาใจเราตามใจเราคนพวกนี้เป็นมิตรปอกลอกกิ้งกอกไปวันๆมีทั้งเรื่องการมีวินัยของชาติคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร
หนังสือความรัก สิ่งเล็กน้อยที่ยิ่งใหญ่ เป็นหนังสือธรรมะอ่านง่าย จุดประกายความคิด ปลุกกระแสความรักหลายรูปแบบ ทั้งรักตน รักชาติ เป็นหนังสือที่เสนอแนวคิดในการพัฒนาคน พัฒนาสังคม โดยอาศัยความรักความศรัทธา มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านหนังสือวิสดอม ธรรมสถาน wat praram9กาญจนาภิเษก
และช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการธรรมะร่วมสมัยแล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมค่ะ จะได้รับข้อคิดดีๆนะคะ ลองสังเกตธรรมชาติจากสิ่งรอบตัวเรานะคะ แล้วเราก็จะมีธรรมะดีๆ และข้อคิดดีๆ กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พลอยและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
งานเบื้องต้น ที่ชาวพุทธเนี่ย จะต้องรู้จักก็คือการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจไว้ก่อน
ค่ะ
ปิดตาไม่ดูปิดหูสองข้างปิดปากเสียบ้างนั่งสบายๆซะก่อน ให้ทำอย่างนี้ให้เป็น